สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกคนเลยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับ Q Unbox Channel กันในช่อง Myqch กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็คงจะไม่มีอะไรที่เป็นแบบเคล็ดลับหรือเทคนิคอะไรมาแจกนะครับ แต่แค่จะเป็นประสบการณ์ที่จะมาเล่าให้กับทุกคนได้ฟังแล้วกันเนาะ ขอกินน้ำก่อน
2 hours later.
ว่าประสบการณ์ 1 ปีนะครับในการทำออนไลน์เนี่ยมันเป็นยังไงนะครับผมแล้วก็ผมเจอ 2 คำถามเนี่ยที่ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนผมหรือว่าเป็น เขาเรียกแฟนคลับนะครับในช่องหรือในแฟนเพจเนี่ยถามกันเข้ามาเยอะมาก 2 คำถามนี้เนี่ยถามกันเยอะจริงๆ แล้วผมจะตอบให้ฟัง ต้องบอกก่อนนะครับ ตอนที่ผมออกจากงานมาเนี่ยก็ต้องบอกว่าผมก็ไม่ได้ตั้งใจที่จะมาขายออนไลน์เลย หรือมาทำออนไลน์เลยนะครับแรกๆผมก็ทำ Grab นะครับผมแล้วก็หลังๆพอมันเริ่มดังเริ่มมีคลิปอะไรเงี้ยผมก็เริ่มขายออนไลน์นั่นเอง ผมว่าหลายๆคนก็น่าจะเป็นแบบผมไม่ว่าจะเป็นแบบ beauty blogger คือแรกๆเขาอาจจะรีวิวให้แบรนด์อื่นอยู่ไงแต่พอเขาคิดว่าเฮ้ยเราจะรีวิวให้แบรนด์อื่นแต่เขาทำไมวะทำไมไม่รีวิวให้แบรนด์ตัวเองเหมือนกันครับผมก็มีแนวคิดที่เป็นแบบนี้เหมือนกัน ผมจะรีวิวให้คนอื่นเขาทำไมทำไมเราไม่รีวิวให้ตัวเองล่ะอะไรเงี้ยเราจะได้ขายดีด้วยได้ยอดผู้ติดตามด้วยอะไรเงี้ยนะครับผมมันก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นที่การทำออนไลน์ ซึ่งการทำออนไลน์เนี่ยผมก็ต้องบอกว่ามันจะไม่เหมือนกับการที่เราเป็นพนักงานประจำคือมันจะมีความเสี่ยงอยู่ในทุกๆวันนะครับถ้าเกิดใครแบบยังยอมรับความเสี่ยงในการทำออนไลน์ไม่ได้ ก็แนะนำว่าให้ทำออนไลน์ไปด้วยแล้วทำงานไปด้วย เพราะว่าออนไลน์เนี่ยอย่างเช่นยอดเมื่อวานของผมอาจจะขายดีมากนะครับพอวันถัดมาอ้าวยอด drop ยอด drop เกิดจากอะไร Facebook เปลี่ยนกฎหรือเปล่า Lazada มีการห้ามขายห้ามจำหน่ายอะไรหรือเปล่า มีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงอะไรหรือเปล่า คือมันเปลี่ยนทุกวัน คุณต้องเจอกับความเสี่ยงแทบทุกวันเลยนะครับ ไม่มีคำว่าเฮ้ยเราวางใจแล้วเดือนนี้เราขายแบบยอดมันนิ่งแล้วนะ เหมือนแบบว่าเราแบบมีคนรู้จักเยอะ ยอดมันเริ่มสั่งเข้ามาแล้ว ยอดมันเริ่มนิ่งและยอดมันเริ่มไหลโอเค เรายอมรับเราโอเคในยอดนี้ เดือนถัดมาคุณอาจจะโดน Facebook เปลี่ยนกฎหรือ Lazada เปลี่ยนกฎทำให้คุณขายไม่ได้เลยก็เป็นไปได้นะครับ จริงฉะนั้นแล้วนะครับผมก็จะบอกไว้ว่าถ้าเกิดเราเตรียมใจที่จะมาขายออนไลน์ คุณก็ต้องอย่างแรกแล้วต้องพัฒนาตัวเองตลอดเวลาครับ เคยได้ยินคำนี้ไหมครับ ผมก็จำไม่ได้แล้วผมฟังมาจากใครเขาบอกว่าศักยภาพของเราครับ จะเท่ากับเงินตราที่เราได้ ฉะนั้นแล้วเราไม่สามารถใช้ศักยภาพ 100,000 ไปหาเงิน 1 ล้านได้นะครับ ฉะนั้นแล้วเราก็ต้องเพิ่มศักยภาพตัวเองขึ้นไปให้มันคู่ควรนะครับ คู่ควรกับเงิน 1 ล้าน เพราะว่าต้องบอกงี้ต้องมองงี้ เหมือนคุณซื้อรถเบนซ์กับ Honda อย่างเงี้ย คุณจ่ายเงิน 3 ล้านเพื่อซื้อรถเบนซ์ เพราะรถเบนซ์มันมีคุณค่า 3 ล้านไง เหมือนกันเลยครับ ตัวคุณก็ต้องมีคุณค่าเท่ากับเงินที่คุณได้รับแบบนี้นะครับจำไว้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ผมจะบอกกับทุกคนนะครับ ในการขายของออนไลน์ คุณต้องทำบัญชีครับ คุณอย่าเถียงครับ คุณจะไม่ทำไม่ได้ คุณจะแบบ คือการขายออนไลน์เนี่ยมันจะไม่เหมือน เงินเดือนพนักงานประจำมองไหมถ้าเงินเดือนพนักงานประจำเนี่ยเราก็จะรู้อยู่แล้วว่าเดือนนี้เราจะได้เงินเท่าไหร่มองปะพอเรามองออกปุ๊บเราก็จะจัดแจงได้ว่าอ๋อเก็บเท่านี้นะใช้เท่านี้ตรงนี้ใช้นี่ มองไหมแต่ถ้าเกิดเป็นเงินของการขายออนไลน์อะครับถ้าสมมุติเราขายผ่าน Facebook มันก็รายได้วันต่อวันนะมันก็จะมีการเข้าออกแบบว่าเป็นกระแสเงินสดที่แบบวันต่อวันเลยเราจะไม่รู้ว่าถ้าเกิดเราไม่ทำบัญชีเนี่ยเราจะไม่รู้ว่าเราได้รับมาเท่าไหร่ต้นทุนเราเท่าไหร่กำไรเท่าไหร่เนี่ยถ้าเกิดคุณไม่รู้นะ สักพักคุณจะจมทุนเลยทุนคุณจะไม่มีเว้ยคุณจะเอาเงินเนี่ยไปใช้หมดใช้ทิ้งใช้ขว้างใช้แบบไปเรื่อยไปเปื่อยอ่ะเหมือนเวลาเราหาเงินเข้ามาได้ง่ายครับเราก็จะออกจ่ายออกไปได้ง่ายไงพอเราจ่ายไปได้ง่ายปุ๊บปุ๊บเอ้าสักพัก ทุนไม่มี กำไรไม่มีอ้าวไม่มีเงินลงของอะไรเงี้ยมันก็ต้องทำบัญชีด้วยแต่ถ้าเกิดใครแบบขายบน Lazada Shopee อย่างเงี้ยมันจะจ่ายเป็นรายสัปดาห์ ก็ต้องทำเหมือนกันนะครับไม่ใช่ว่าไม่ทำทำเหมือนกันนะครับแต่คุณก็ต้องคำนวณต้นทุนดีๆว่าคุณขายไปอ่ะเท่าไหร่ต้นทุน Lazada Shopee หักแล้วกำไรของคุณจริงๆอ่ะเหลือที่เท่าไหร่อะไรเงี้ยคุณก็ต้องมานั่งวิเคราะห์แล้วก็สำคัญหัวใจสำคัญกับการขายออนไลน์เลยก็คือการทำบัญชี ไม่งั้นคุณจะไม่เหลือทุนอันนี้ผมเตือนไว้แล้วกันนะครับก็เริ่มทำตั้งแต่ยอดของคุณยังน้อยๆครับคุณจะได้รู้ว่าตอนนี้นะเรามีทุนเท่าไหร่แล้วเรามีกำไรเท่าไหร่แล้วแล้วเราเอากำไรตรงนี้ไปทำอะไรต่อดีนะครับซึ่งการต่อกำไรเนี่ยมันก็สามารถแยกเป็นได้หลาย part พอเรามีกำไรสมมุติหลักร้อยอย่างเงี้ยก็แนะนำว่าเอาไปลงทุนเพิ่มไหม หลักร้อยเป็น200พอมีทุน200มันก็จะได้กำไร400อะไรแบบเนี้ยมันจะเป็นแบบนี้ หรือว่าเรามีกำไรที่แบบหลักหมื่นแล้วเราจะเอาไปทำอะไรดีโปรโมทไหมโปรโมททางไหนดีทำให้คนรู้จักเราเยอะขึ้นอันเนี้ยคือพอเรามีกำไรแล้วแล้วเราไม่ได้รวมกับทุนน่ะเราสามารถเอากำไรตรงเนี้ยไปต่อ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 หรือว่าไปลงทุนอย่างเงี้ยก็ได้สมมติคุณขายของสักอย่างหนึ่งแล้วยอดมันเริ่มนิ่งเริ่มโตแบบคงที่นะครับแล้วคุณรู้ว่ารายได้ของคุณได้เท่าไหร่คุณสามารถเอากำไรตรงนี้ไปลงทุนกับธุรกิจอื่นก็ได้ไปซื้อทองก็ได้การซื้อทองนี่มันก็เป็นเหมือนการสะสมอะเนาะมันดีกว่าฝากประจำเชื่อผมผมเนี่ยฝากประจำมาแล้วเอ้ยไม่ใช่ฝากประจำซื้อสลากออมสินนะฮะผมซื้อสลากออมสินไปแล้วปีหนึ่งเนี่ยได้เงินมา600คุณคิดว่าถ้าเกิดผมไปซื้อทองอ่ะปีหนึ่งอ่ะทองมันขึ้นมามากกว่า600แน่นอนคือผมก็พลาดนิดนึงครับไม่น่าซื้อเลยสลากออมสินมันเหมือนเอาเงินแบบไปวางไว้เฉยๆอ่ะเอาไปทำอย่างอื่นดีกว่านะครับเอาไปทำอย่างอื่นดีกว่าไปซื้อทองถ้าเกิดเราไม่มีความรู้นะครับเรื่องการใช้เงินนะครับเรื่องการลงทุนก็แนะนำให้ซื้อทองเนาะใกล้ตัวสุดแล้วก็ เป็นหุ้นอ่ะหุ้นก็ต้องศึกษาหน่อยอะไรเงี้ยครับแต่ไม่ค่อยแนะนำสำหรับการฝากประจำหรือการที่ ซื้อสลากออมสินเนี่ยมันน้อยน้อยจริงๆ1ปีคุณได้มา600วันถัดมาคุณพาพ่อแม่ไปกินข้าวหรือพาแฟนไปกินข้าวหมดแล้ว600อ่ะมื้อเดียวก็หมดแล้วโอเคก็จะบอกประมาณนี้แล้วกันนะครับแต่การขายออนไลน์เนี่ยทำไมคนถึงอยากมาขายออนไลน์เพราะว่าอย่างแรกและทุกวันนะครับทุกวันทุกเวลาเราสามารถกำหนดเวลาตัวเองได้ manage เวลาว่าเราอยากทำงานวันนี้วันนี้เราไม่อยากทำพรุ่งนี้เราอยากตื่นบ่าย 2พรุ่งนี้เราตื่นบ่าย 4พรุ่งนี้เราตื่นบ่าย 5อยากนอน6 โมงเช้าคือไม่มีใครเป็นเจ้านายเรา ทุกคนก็ต้องการใช่ไหมเพราะว่าหลายๆคนเป็นพนักงานประจำเขาแบบเอ้ยไม่อยากตื่นเช้าไปทำงานว่ะมาออกมาขายออนไลน์แม่งเลยอะไรเงี้ย คือมันก็มีความคิดครับมันก็มีความคิดมันก็เป็นแบบนี้จริงๆนะครับการขายออนไลน์มันก็เป็นแบบนี้จริงๆแต่เราไม่สามารถที่จะเป็นแบบนี้ได้เหมือนกันในวันหนึ่งที่คุณมียอดเยอะๆแล้วคุณก็จะรู้เองว่าคุณต้องตื่นเวลาไหนอยู่ดีนะครับผมแต่ก็พูดตรงว่าการขายออนไลน์เนี่ยมันก็จะไม่มีเพดานรายได้นะครับคุณขายได้เท่าไหร่คุณก็เอาไปเลยมันจะไม่เหมือนพนักงานประจำที่สมมุติวันนี้คุณทำงานเต็มที่เลยเงินเดือนคุณก็ได้ 25,000 แล้วเกิดวันนี้คุณขายออนไลน์แบบเต็มที่เลยยังไงคุณก็ได้เยอะขึ้นกว่าคุณไม่เต็มที่แน่นอนก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับการขายออนไลน์มา1ปีเนาะก็แนะนำให้คุณผู้ชมนะครับที่อยากขายออนไลน์นะครับ ให้ ต้องตื่นตัวตลอดเวลาครับแค่นั้นเองนะครับผมอ่ะเรามาเข้า2คำถามนะครับที่ผมโดนถามโคตรบ่อยเลยนะครับผมคำถามแรกทำออนไลน์เนี่ยมันดีไหมยังต้องลาออกจากงานมาทำเลยไหมนี่ผมเจอโคตรบ่อยเลยเวลาผมไปเจอเพื่อนผมไปเจอ พ่อแม่พี่น้องญาติเนี่ยเขาก็จะถามคำนี้ว่าทำไมทำออนไลน์มันดีจริงหรอเห็นคนทำเยอะแยะแล้วเอ้ยบางคนมันก็ไม่ได้บางคนมันก็ได้คือ ต้องบอกก่อนมันก็เป็นเหมือนวลีสำคัญคือถ้าเกิดเราไม่ยอมแพ้เราก็ยังไม่แพ้เคยได้ยินคำนี้ไหม คนที่เขาไม่สำเร็จแสดงว่าเอ้ยเขายอมแพ้ไปก่อนหรือเปล่าก่อนผลมันจะเกิดหรือเปล่าการทำงานของเขาไม่สม่ำเสมอหรือเปล่าเขาออกมาขายออนไลน์เขาขายได้2วันแล้วเขาอีก3วันเลิกอีก4วันกลับไปขายอีก5วันหยุดเนี่ยมันก็ไม่ใช่มันก็ไม่ใช่มันต้องเกิดมาจากความสม่ำเสมอที่เราแบบทำสั่งสมกันมาสั่งสมกันมานะครับผม โอเคไหมมีช่องหนึ่งนะครับที่ผมติดตามใน TikTok พี่พาวสไตล์คุณรู้ไหมครับเขาขายออนไลน์มาเป็น6ปีแล้วนะครับผมคิดดูดิกว่าเขาจะมีประสบการณ์ความพูดเก่งขนาดเนี้ยเขาใช้เวลาสะสม skill มานะเท่าไหร่ต่อเท่าไหร่และอีกอย่างหนึ่งก็คือคำถามนี้มันจะแฝงอีกอย่างหนึ่งสำหรับคนที่ ทำงานประจำอยู่แล้วก็ออกมาทำงานออนไลน์เลยไหม หรือว่ายังไงดีคือผมให้ตัดสินใจที่ตัวคุณก่อนเลยถ้าเกิดคุณออกมาเลยนะแบบว่าพรุ่งนี้กูลาออกแม่งแล้วกูมาทำออนไลน์เลยหรือว่าพรุ่งนี้บังเอิญโดนไล่ออกเหมือนผมเนี่ยออกมาทำออนไลน์แม่งเลยคือโดนไล่ออกแม่งก็ต้องออกมาทำออนไลน์เนาะอ่ะสมมติคุณตัดสินใจได้ว่าคุณจะออกหรือไม่ออกต้องถามตัวคุณก่อนว่าคุณออกมาแล้วคุณสามารถทนรับความกดดันได้หรือเปล่าเพราะว่าตอนที่ผมออกมาครับผมไม่ได้ว่าขายออนไลน์ตั้งแต่เดือนแรกนะตอนแรกผมก็เดิน Grab ก่อน นะครับเดิน Grab ผมไม่ได้ออกมาแล้วขายได้ตั้งแต่เดือนแรกมีรายได้เดือนแรกเลยนะเดือนแรกผมก็ไม่มีรายได้ผมก็ไม่มีข้าวยังไม่มีกินเลยคุณผู้ชมอยู่ที่ว่าเราจะไปต่อหรือเราพอแค่นี้แค่นั้นเองนะครับในตอนนั้นที่ผมเจอนะ คุณก็ต้องไปคิดกับตัวคุณอ่อนว่า คุณออกไปแล้วเนี่ยเดือนนึงอ่ะคุณจะมีเงินที่จะพอเลี้ยงดูตัวเองได้ไหมลองออกไปใช้ชีวิตเลยลองออกแบบ ไปขายออนไลน์ดูเลยแบบเต็มตัวตั้งใจเต็มที่สักเดือนนึงเว้ยผลมันอาจจะไม่เกิดขึ้นเดือนแรกนะครับมันอาจจะเกิดขึ้นในเดือนที่2ก็ได้คุณก็ต้องเว้นระยะว่าเฮ้ยเรามีเงินสำรองเพียงพอหรือเปล่าที่เราจะออกไปใช้ชีวิตข้างนอกคือ ผมฟังเศรษฐีหลายๆท่านนะครับเขาจะบอกว่าการที่เราจัดการการเงินตัวเองไม่ได้เนี่ยนะ มันเริ่มต้นก็ผิดแล้วข้อแรกนะครับการที่เราจะ ออกมาใช้ชีวิตได้เราต้องจัดการเงินตัวเองได้คุณก็ต้องคำนวณว่า2เดือนที่คุณออกมาเนี่ยแล้วมุ่งมั่นกับการทำออนไลน์เนี่ยต้องใช้เงินเท่าไหร่เพียงพอไหมพอหมด2เดือนแล้วปุ๊บเนี่ยเราไปทำงานอะไรต่อ นะครับเป็นแบบนี้ก็ได้เพราะว่าแรกๆตอนที่ผมออกมาผมก็ต้องบอกว่าผมก็เดินแก๊ปเนาะแล้วก็อัดคลิปไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยแล้วก็ผมมีทำอีกอย่างนึงเนี่ยนะผมก็หาสมัครงานด้วยนะครับเพราะว่าผมก็คิดว่าเฮ้ยถ้าเกิดแม่งไม่รอดจริงๆก็กลับไปทำงานนะเราอย่าไปคิดเว้ยว่า เฮ้ยก้อยนั้นพ่อมันรวยก้อยนี่แม่มันรวยไม่ใช่เว้ยคือผมเคยเถียงกับพี่ท่านหนึ่งเป็นผู้ใหญ่หน่อยนะเขาบอกว่า ต๊อบเถ้าแก่น้อยเนี่ยล้มบนฟูกนี่ผมก็ไม่ได้รู้ประวัติจริงๆนะครับแต่เราดูที่หนังเนาะแล้วเราก็เอาหนังมาคุยกันปุ๊บซึ่งผมก็มองว่าตัวผมเองเนี่ยมันก็ล้มบนฟูกปะวะเพราะว่ากูตังหมดกูยังไม่ตายไงเพราะกูยังไม่ตายกูก็ยังมีแรงป่ะพรุ่งนี้กูไปสมัครงานพอกูทำงานกูก็มีเงินเงินก็เข้ามาทำงานเข้ามากูก็ลงทุนใหม่ก็แค่นั้นกูยังไม่ตายสักหน่อยกูก็ล้มบนฟูกเหมือนกันแค่นั้นเองครับคุณก็คำนวณตัวเองให้ดีแล้วก็คุณต้องอย่ายอมแพ้แค่นั้นเอง2อย่างพร้อมๆกันแล้วก็อีกอย่างนึงก็คือสม่ำเสมอไหนๆก็จะทำแล้วแม่งก็ทำไปเถอะทำแม่งเต็มที่อ่ะทำแม่งครึ่งๆกลางๆแม่งก็ได้ผลลัพธ์แบบครึ่งๆกลางๆถ้าเราแบบทำแม่งเต็มที่แม่งก็ได้ผลแบบเต็มที่แค่นั้นเองมันอยู่ที่ว่าเราทุ่มเทมันแค่ไหนนะครับผมอ่ะอันนี้เราไปเกียร์ตัวเองก่อนสำหรับใครที่ยังมันยังแบบค่าใช้จ่ายมันยังเยอะหรือยังไม่สามารถ retire ตัวเองออกจากงานได้อะคือมันยังแบบพอออกไปเนี่ยโอ้โหหลายอย่างมันโถมถาวเข้ามา ผมแนะนำว่าลองทำเป็นอาชีพเสริมก่อนไหมผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยมีเวลาเยอะแต่คำว่าไม่มีเวลาเนี่ยมันแค่กำลังมองว่าสิ่งที่เรากำลังทำอ่ะมันไม่สำคัญหรือว่าเราจะทำมันได้หรอแค่นั้นเองคุณก็ต้องกลับไปถามตัวเองก่อนว่าเราทำมันได้ไหมถ้าเราลงทุนไปแล้วลงเวลาไปแล้วเราอุตส่าห์เสียเวลาเล่น TikTok เราวันละชั่วโมง2ชั่วโมงแล้วเนี่ยมันต้องมีอะไรนะมันต้องมีอะไรบ้างมันต้องเติบโตคุณก็ต้องมองวางแผนแล้วว่าคุณต้องอยากได้เท่าไหร่เดือนไหนเท่าไหร่วางง่ายๆครับเอาแค่วันละ100ก็พอแล้ววันละ100เดือนหนึ่ง 3,000 เงี้ยเอาให้แบบเริ่มต้นที่แบบไม่ต้องแบบกดดันตัวเอง พอเรากดดันตัวเองเนี่ยเพราะว่าคนหลายคนเนี่ยต้องบอกก่อน ที่เลิกขายออนไลน์เพราะว่ากดดันตัวเองมากเกินไปครับตั้งเป้าสูงจนแบบ เฮ้ยแบบว่ามาขายออนไลน์เดือนแรกอยากได้รายได้ 30,000 จากออนไลน์อย่างเงี้ยผมไม่ใช่ว่ามันเป็นไปไม่ได้แต่คุณมี skill ศักยภาพพอหรือเปล่าครับที่คุณจะรับเงิน 30,000 จากออนไลน์ คุณจะขายที่ไหนอะ 30,000 ผมถามคุณกลับไปแค่นี้เลยคุณจะขายที่ไหนขายยังไงขายอะไรอ่ะตอบผมได้ถ้าคุณตอบผมได้คุณลองออกมาทำดูเลยเพราะว่าอ่ะคุณลองย้อนกลับไปมองนะ การขายออนไลน์เหมือนการสมัครงานอะถ้าวันเนี้ยคุณมีศักยภาพ skill ที่ บริษัทหนึ่งเขาจะรับคุณในการจ้าง 30,000 เนี่ยแสดงว่าคุณก็ต้องสร้างรายได้ให้กับเขาได้ใช่ไหมเขาถึงยอมจ่ายคุณ 30,000 เหมือนกันเลยครับการขายออนไลน์ก็คือเหมือนกันเลยคุณมีศักยภาพพอที่จะได้รับเงิน 30,000 จากการขายออนไลน์หรือเปล่าแค่นั้นเองนะครับผมอ่ะอีกหนึ่งข้อนะครับอ่ะสำหรับข้อแรกก็จะประมาณนี้แล้วกันเนาะถ้าเกิดใครยัง มองว่า เราปลีกตัวออกมาแล้วภาระมันจะถมถาวเราเข้ามาเราจิตตกเราไม่ไหวแน่ก็แนะนำให้ทำเป็นอาชีพเสริมวันละสักชั่วโมง2ชั่วโมงโพสเรื่อยๆโพสเป็นแบบว่าชิวๆชิวๆโพสแบบเวลาว่างเอาเวลาว่างในการเล่นเกมสักครึ่งชั่วโมงไปแต่งรูปมาลง IG อะไรเงี้ยมันก็ ผมว่ามันก็เพียงพอนะ รอแบบคุณมีรายได้มากสักระดับนึงแล้วคุณค่อยขยับไปทำอะไรเพิ่มเติมก็ได้อ่ะในข้อที่2นะครับที่ผมเจอเลยนะครับผม มีเงินแล้วเอาเงินไปลงทุนอะไรดีคำถามนี้เกิดมาจากเพื่อนผมแล้วก็หลายๆคนนะครับที่ติดตามในแฟนเพจใน YouTube เนี่ยถามมาเยอะนะครับผมก็ถามกลับไปอย่างนี้เลยฮะตรงๆเลยว่าถ้าเกิดกูรู้อยู่แล้วอ่ะ กูก็คงลงทุนไปก่อนหน้ามึงแล้วนะครับแค่นั้นเองเลยนะครับผมก็ต้องขออภัยที่ผมพูดจาไม่เพราะเนาะผมเป็นคนแบบชิวๆเนาะเราก็เพื่อนกันพี่น้องกันเนาะ คือผมก็พูดตรงๆว่าถ้าเกิดผมรู้อยู่แล้วอะว่ามันลงทุนอะไรดีอะผมลงทุนก่อนพวกคุณไปนานแล้วครับ แต่ที่ผมยังบอกไม่ได้เพราะว่าการลงทุน 30,000 หรือว่า 50,000 ของแต่ละคนเนี่ย อาจจะลงทุนกันคนละแบบอย่างเช่นผมถ้าสมมติผมมีเงินสักก้อนหนึ่งสัก 30,000 ผมอาจจะเอาไปโปรโมทร้านตัวเองหรือเปล่าแบบว่าไปยื่นให้เน็ตไอดอลมาช่วยรีวิว 30,000 เนี่ยโหได้เป็น พันคนมั้งเป็นร้อยอ่ะเยอะเยอะอยู่แล้วอ่ะนะเราจะไปโปรโมทร้านหรือเปล่าอ่ะอันนี้มันก็ถือว่าเป็นการลงทุนถูกไหมหรือบางคนก็ไปซื้อทองหรือเล่นหุ้นอะไรเงี้ยมันอยู่ที่ว่าเราใช้เงินกับความรู้ส่วนไหนของเราแค่นั้นเองครับถ้าเกิดคุณมีความรู้ในสิ่งนั้นแล้วคุณรู้สึกว่าถ้าเกิดคุณหยอดเงินเข้าไปแล้วเนี่ย คุณได้กลับมาแน่นอน คุณรวยขึ้นแน่นอนอ่ะคุณลงไปเลยผมไม่สามารถมาบอกได้ว่าเอาตรงนี้ไปลงตรงนี้สิแล้วตรงนี้ออกมาตรงนี้นะผมไม่สามารถบอกได้ครับคุณเท่านั้นที่จะตัดสินใจตัวคุณเอง โอเคไหมอ่ะอย่างเช่นหลายๆคนทำ YouTube เนาะพอออกมาจากงานทำ YouTube ขายออนไลน์ก็อาจจะเอาเงินตรงเนี้ยไปยิงให้ยอดวิวเราเยอะขึ้นก็ได้มันก็ทำได้เหมือนกันมันทำได้หลายแบบครับสำหรับคำถามนี้ผมก็ตอบแบบนี้เนาะตอบแบบนี้แล้วกันโอเคนะครับซึ่งสำหรับวันนี้นะครับก็คงจะไม่มีนะครับก็ต้องขอบอกก่อนว่าผมเนี่ยไม่ได้เป็นคนขยันนะครับขี้เกียจมากนะครับทำไมผมถึงโดนไล่ออกจากงานทำไมผมต้องย้ำเพราะว่าผมขี้เกียจเนี่ยแหละผมเป็นคนขี้เกียจตื่นสายแล้ว ไม่ประชุมคือ คือหลายอย่างไม่มีวินัยแต่ผมอะเป็นเซลล์มาก่อนผมขายเก่งไงผมมี skill อย่างเดียวเลยคือผมขายเก่งนะครับจนทำให้ผมโดนไล่ออกจากงานนะครับผมถ้าเกิดใครที่แบบมีวินัยนะครับเข้างานตรงเวลาขายเก่งคือแบบว่าทำงานตอนทำงานคุณ perfect อะคุณออกมาขายออนไลน์คุณจะยิ่งกว่าผมคุณจะยิ่งเก่งกว่าผมขนาดผมทำได้ขนาดนี้แสดงว่าคุณต้องทำได้มากกว่าผมถูกไหมถูกไหมครับโอเคไหมครับสำหรับวันนี้นะครับก็คงจะไม่มีแล้วครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผม
Merry Christmas นะครับทุกคน